สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะครูก้อยจะมาแนะนำวิตามิน 2 ตัวนะคะสำหรับผู้หญิงที่วางแผนตั้งครรภ์ค่ะ นั่นก็คือวิตามินบำรุงไข่ตัวจบนะคะ ตัวนี้คือ OvaAll นะคะ กับอีกตัวหนึ่งค่ะก็คือ Verginaree ยาไข่สาวนะคะ ตัวนี้เป็นยาบำรุงภายในสตรีนะคะ ซึ่งส่งผลให้มีความพร้อมต่อการตั้งครรภ์ค่ะ ตอบคำถามแม่ๆนะคะ บอกว่าครูก้อยคะถ้าเราทานวิตามินบำรุงไข่ OvaAll แล้วเนี่ยยังจำเป็นจะต้องทาน Verginaree อีกหรือไม่นะคะคำตอบก็คือทานคู่กันเลย ทานเสริมกันเลยนะคะ ก็จะเป็นการเสริมภาวะเจริญพันธุ์ เพราะฉะนั้นคนที่วางแผนตั้งครรภ์ถามว่าทาน Verginaree ยาบำรุงภายในสตรีได้หรือไม่คำตอบก็คือทานได้เลยค่ะ ตัวนี้แหละค่ะจะเป็นตัวช่วยปรับสมดุลภายในสตรีนะคะบำรุงมดลูกบำรุงรังไข่ชะลอรังไข่เสื่อม ลดภาวะแก่ก่อนวัยและเป็นการเสริมเอสโตรเจนนะคะทำให้เรากระตุ้นไข่แล้วผลตอบรับในการใช้ยากระตุ้นไข่ดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้น Verginaree บำรุงเตรียมตั้งครรภ์ทานได้อย่างปลอดภัยไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถทานร่วมกับวิตามินบำรุงไข่ OvaAll ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า OvaAll แท้จริงแล้วนะคะ มันคืออะไร ส่วนยาไข่สาว Verginaree มันคืออะไร ครูก้อยต้องเคลียร์แบบนี้ค่ะ OvaAll กล่องสีม่วงมันจัดเป็น micronutrient นะคะ ตั้งใจฟังค่ะ micronutrient คืออะไร มันคือวิตามินและแร่ธาตุค่ะ แต่ส่วน Verginaree นะคะ ยาบำรุงภายในสตรีหรือยาไข่สาว มันคือสารสกัดจากธรรมชาติ อันนี้ไม่ใช่วิตามินนะคะ มันเป็นตัวที่ทานเสริมกัน ครูก้อยจะมาเคลียร์ตัว OvaAll ก่อนค่ะ OvaAll ผู้หญิงวางแผนท้องทุกคนต้องกิน OvaAll ครูก้อยต้องใช้คำว่าต้องกิน ส่วน Verginaree ควรกิน ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นทำไมมันถึงต้องกินคะ เพราะว่าใน OvaAll นะคะมันมีโฟลิกค่ะ ซึ่งองค์การอนามัยโลกนะคะได้บอกไว้แล้วนะคะว่าผู้หญิงทุกคนที่วางแผนท้องจะต้องได้รับโฟลิกล่วงหน้านะคะ 3 เดือนค่ะ ก่อนที่จะปล่อยตั้งครรภ์เพราะว่าโฟลิกเนี่ยนะคะจะช่วยเรื่องป้องกันภาวะพิการแต่กำเนิดนะคะ และก็ช่วยเรื่องการป้องกันการแท้งอันเนื่องมาจากโครโมโซมของตัวอ่อนมีความผิดปกติ เพราะฉะนั้นผู้หญิงทุกคนนะคะไม่ว่าจะปล่อยท้องตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะทำ IUI หรือทำเด็กหลอดแก้วนะคะ ผู้หญิงวางแผนท้องทุกคนต้องได้รับโฟลิกค่ะ ซึ่งใน OvaAll มันไม่ได้มีแค่โฟลิกนะคะ มันมีมัลติวิตามินและแร่ธาตุอื่นๆ รวมกว่า 20 ชนิดนะคะ เพื่อบำรุงไข่บำรุงระบบสืบพันธุ์ ให้มีประสิทธิภาพทำให้เตรียมพร้อมในการตั้งครรภ์ได้สูงกว่าการที่ทานแต่โฟลิกอย่างเดียว เพราะผู้หญิงที่มีบุตรยากนะคะ ส่วนใหญ่อายุมักจะมากขึ้นมาด้วยนะคะ ภาวะเจริญพันธุ์ต่างๆ ก็เริ่มเสื่อมถอยลง ดังนั้นเราทานโฟลิกอย่างเดียวไม่เพียงพอ เราจึงจำเป็นต้องทานวิตามินบำรุงไข่อื่นๆร่วมด้วย ใน OvaAll นอกจากจะมีโฟลิกแล้วนะคะ ยังมีมัลติวิตามินและแร่ธาตุรวมกว่า 20 ชนิด มีโคเอนไซม์ Q10 และยังมี fish oil เพราะฉะนั้นใน OvaAll จึงมี 4 เม็ดนะคะครูก้อยแกะ OvaAll ให้ดูแล้วกันค่ะ ใน 1 กล่องของ OvaAll นะคะ คุณแม่สามารถ แกะปรุๆตรงนี้ออกมาได้นะคะ แล้วก็ ดึงซองออกมา 1 กล่องของ OvaAll เนี่ยนะคะ จะมีซองแบบนี้ค่ะ ทั้งหมด 30 ซองนะคะครูก้อยดึงมาให้ดู นี่ดึงออกมาแบบนี้เลยง่ายๆ เห็นไหมคะ ถ้าเปิดด้านบนก็ได้นะคะ ถ้าแม่จะเปิดด้านบนก็ได้นะคะ ถ้าเปิดด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมี 30 ซอง จะเทออกมาแบบนี้ก็ได้ นี่นะคะ นี่นะคะ มันก็จะมีทั้งหมด 30 ซอง มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใน 1 ซองเนี่ยนะคะ จะมีทั้งหมด 4 เม็ดนะคะ มีเลขอย.ดูเลยนะคะ 4 เลข ทำไมมีเลขอย. 4 เลข เพราะมันมีทั้งหมด 4 เม็ดนะคะ เดี๋ยวครูก้อยจะแกะให้ดู นี่นะคะ แล้วเราก็ เทออกมา อันนี้ข้างบน 2 เม็ดเป็นแคปซูลนะคะ ข้างล่างอีก 2 เม็ดนะคะ ก็จะเป็นซอฟต์เจลแบบนี้นะคะคุณแม่ลองดูเลยนะคะ แต่ละเม็ดมันคืออะไรนะ แต่ละเม็ดมันคืออะไร เม็ดสีขาวเม็ดนี้นะคะ มันก็คือโฟลิกนะคะ 400 ไมโครกรัมนะคะ ตามที่องค์การอนามัยโลกกำหนดว่าผู้หญิงวางแผนท้องต้องทานโฟลิก 400 ไมโครกรัมนะคะ เพื่อช่วยป้องกันภาวะเด็กพิการแต่กำเนิดนะคะ แล้วก็ลดภาวะปากแหว่งเพดานโหว่ ลดภาวะไขสันหลังปิดไม่สนิทนะคะ ไม่มีรูทวารหัวใจทำงานผิดปกติ รวมถึงภาวะแท้งอันเนื่องมาจากโครโมโซมผิดปกติ ดังนั้นโฟลิกต้องทานนะคะอีกเม็ดหนึ่งค่ะ มันคือเม็ดสีชมพูนะคะ เม็ดสีชมพูตัวนี้คือมัลติวิตามินและแร่ธาตุกว่า 20 ชนิดนะคะ เดี๋ยวครูก็จะชี้แจงให้ฟังนะว่ามีมัลติและวิตามินอะไรบ้าง ส่วนต่อไปค่ะ เม็ดนี้สำคัญนะคะสำหรับคนที่มีบุตรยากก็คือ Fish Oil นะคะ Fish Oil ตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตนะคะ ส่งผลให้ตัวอ่อนฝังตัวได้ดี และทำให้วงจรการตกไข่ปกติด้วยนะคะ เป็นการเสริมเอสโตรเจนที่มาจากไขมันดีค่ะ ส่วนเม็ดสีส้มๆ ตัวนี้นะคะ คือโคเอนไซม์ Q10 นะคะ ผสมกับ Rice Germ Oil น้ำมันจมูกข้าวนะคะ เป็นการเพิ่มไขมันดีเพื่อชะลอรังไข่เสื่อมนะคะ ส่วนโคเอนไซม์ Q10 ค่ะ เป็นตัวช่วยเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์ไข่นะคะ ทำให้เซลล์ไข่แบ่งตัวได้ดี ตัวอ่อนแบ่งตัวได้ดีนะคะ ถึงระยะบลาสโตซิสนะคะ คนที่มีอายุมากๆ เช่น 35 ปีเป็นต้นไป พลังงานในเซลล์ไข่จะเริ่มลดลงนะคะ ทำให้ตัวอ่อนไปไม่ถึงระยะบลาสโตซิส จำเป็นต้องทานโคเอนไซม์ Q10 30 มิลลิกรัมค่ะ ตามงานวิจัย นี่คือ OvaAll นะคะ นี่นะคะ วิธีการรับประทานนะคะ คุณแม่ทานพร้อมมื้ออาหารมื้อใดก็ได้นะคะ ทีละ 4 เม็ดแบบนี้นะคะ แล้วก็วันละ 4 เม็ดวันละ 1 ซองจบนะคะ จบค่ะ แค่นี้นะคะก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมในการตั้งครรภ์นะคะ วันละ 1 ซอง วันละ 4 เม็ด วิตามินบำรุงไข่ OvaAll ครบจบนะคะ ตัวนี้เป็นวิตามินบำรุงไข่ตัวจบ เน้นในเรื่องของการบำรุงไข่ให้มีคุณภาพ ซึ่งวิตามินบำรุงไข่ OvaAll ตัวนี้นะคะ จะส่งผลนะคะในการพัฒนาคุณภาพของเซลล์ไข่และการเจริญเติบโตของเซลล์ไข่นะคะ รวมถึงช่วยในเรื่องของอัตราการปฏิสนธิที่สูงขึ้น ช่วยในเรื่องของการฝังตัวของตัวอ่อนให้ complete นะคะ รวมถึงการเจริญเติบโตของตัวอ่อนหรือ embryo development นะคะ ให้ไปถึงระยะ blastocyst นะคะและช่วยต้านอนุมูลอิสระที่เป็นตัวร้ายทำลายเซลล์ไข่รวมถึงทำลายระบบสืบพันธุ์ค่ะ และยังช่วยในเรื่องของการป้องกันทารกพิการแต่กำเนิดเพราะมีโฟลิกค่ะ หลายคนนะคะไม่ให้ความสำคัญในเรื่องของการทานวิตามินครูก้อยบอกเลยว่าไม่ได้นะคะ เพราะจากงานวิจัยนะคะที่มีการตีพิมพ์ในวารสาร Clinical Medicine Insight Women Health เมื่อปี 2019 นะคะ เขาได้รวบรวมและก็ศึกษาความสำคัญของ Micronutrients นะคะ ก็คือวิตามินและแร่ธาตุนะคะ เขาบอกว่าผู้หญิงที่วางแผนตั้งครรภ์จำเป็นที่จะต้องได้รับวิตามินและแร่ธาตุที่เพียงพอนะคะ เพราะว่าจากงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าสาเหตุของการมีบุตรยากนะคะ นอกจากการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกหลักโภชนาการแล้วนะคะ ยังมีสาเหตุหนึ่งนะคะ มาจากการที่ขาดวิตามินและแร่ธาตุอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ OvaAll จึงเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ เป็นตัวช่วยที่จะทำให้ไข่ของคุณแม่สมบูรณ์และก็เตรียมพร้อมตั้งครรภ์ค่ะ คราวนี้นะคะ คุณแม่มาลองดูหลังกล่องของ OvaAll นะคะทำไมครูก้อยถึงบอกว่าวิตามินบำรุงไข่ตัวนี้ถึงครบจบนะคะมันมีส่วนประกอบแน่นมาก ซึ่งจะต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์บำรุงไข่วิตามินบำรุงไข่ OvaAll ตัวนี้ครบที่สุดนะคะครูก้อยได้รวมเอาไว้ใน1ซอง และไม่จำเป็นต้องหาวิตามินบำรุงไข่ตัวอื่นทานเพิ่มแล้ว ทานแค่วันละซองนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ตั้งแต่ตัวแรกนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง 1 ก็คือโฟลิกนะคะที่ครูก้อยพูดไปแล้วนะคะ ว่าจะช่วยในเรื่องของการป้องกันทารกพิการแต่กำเนิดนะคะวิตามิน B รวมนะคะ ได้แก่วิตามิน B1 B2 B3 B5 B6 B7 B9 และ B12 นะคะ ซึ่งวิตามิน B เนี่ยนะคะจะช่วยให้เซลล์ไข่มีคุณภาพ ป้องกันภาวะไข่ตกผิดปกติ และก็ช่วยให้ระบบเผาผลาญทำงานเป็นปกติ รวมถึงบำรุงสมองและระบบประสาทของทารกในครรภ์ค่ะวิตามิน C ค่ะ ตัวนี้เป็นสาร antioxidant นะคะที่จะช่วยฟื้นฟูเซลล์ไข่และป้องกันเซลล์ไข่ไม่ให้เกิดความเสียหายจากอนุมูลอิสระนะคะ และยังช่วยยืดระยะ luteal phase นะคะ ซึ่งเป็นระยะหลังไข่ตกให้ตัวอ่อนมีการฝังตัวได้สำเร็จวิตามิน D3 นะคะ ตัวนี้มีโครงสร้างคล้ายกับฮอร์โมนเพศนะคะ เป็นตัวที่ช่วยปรับสมดุลน้ำตาลในเลือดนะคะ ยังช่วยลดความเสี่ยงของภาวะ PCOS หรือภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบนะคะ ยังมีงานวิจัยชี้ว่านะคะ ผู้หญิงที่ได้รับวิตามิน D3 ไม่เพียงพอจะส่งผลต่อการฝังตัวของตัวอ่อนที่ยากขึ้น สำหรับผู้หญิงที่ได้รับวิตามิน D3 เพียงพอจะส่งผลต่ออัตราการฝังตัวของตัวอ่อนมากขึ้นค่ะ วิตามิน E นะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเยี่ยมเลยค่ะ ตัวนี้จะชะลอกระบวนการเสื่อมของเซลล์ไข่นะคะ ช่วยป้องกันการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ ถือว่าวิตามิน E นะคะเป็นวิตามินที่ป้องกันภาวะเป็นหมันนะคะ ได้อย่างดีทั้งชายและหญิงค่ะ โดยมันมีฤทธิ์ยับยั้ง ROS ก็คืออนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในกระบวนการเมตาบอลิซึมนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของความไม่สมบูรณ์ของเซลล์สืบพันธุ์นะคะ โดยไปทำลาย DNA แล้วอาจจะทำให้โครโมโซมผิดปกติค่ะ วิตามิน K ค่ะ เป็นตัวช่วยทำให้ประจำเดือนมาเป็นปกติ อินโนซิทอลค่ะ เป็นสารบำรุงไข่นะคะ ที่ใช้ในคลินิกผู้มีบุตรยากของอเมริกาค่ะ ตัวนี้ครูก็จะเติมไปให้ 150 มิลลิกรัมนะคะ เป็นตัวที่จะช่วยทำให้ลดภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรัง และทำให้ไข่อ้วนโตอย่างมีคุณภาพค่ะ zinc ค่ะธาตุสังกะสีนะคะ ตัวนี้ค่ะจะช่วยทำให้ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงเนี่ยนะคะทำงานเป็นปกติตั้งแต่การผลิตเซลล์ไข่ การแบ่งเซลล์ไข่ การทำให้เซลล์ไข่เจริญเติบโตสมบูรณ์และสุกพร้อมปฏิสนธิ แมงกานีสนะคะ ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเพศค่ะทำให้ประจำเดือนมาสม่ำเสมอนะคะ จากการวิจัยพบว่าผู้หญิงที่ได้รับแมงกานีสไม่เพียงพอมีความเสี่ยงต่อภาวะไข่ไม่ตกสูงขึ้นธาตุเหล็กซึ่งเป็นตัวช่วยนะคะ ป้องกันภาวะโลหิตจาง หากผู้หญิงที่มีภาวะโลหิตจาง หรือมีระบบเลือดที่ไม่ดี จะส่งผลต่อคุณภาพของเซลล์ไข่ค่ะซิลิเนียมค่ะ เป็นตัวช่วยชะลอความเสื่อมถอยของเซลล์ไข่นะคะ โดยจะทำงานร่วมกับวิตามิน E ค่ะ ชะลอการแก่ของเซลล์ตามธรรมชาติ เสริมสร้าง follicular fluid ค่ะ ซึ่งเป็นน้ำหล่อเลี้ยงที่หุ้มเซลล์ไข่ทำให้เซลล์ไข่ไม่ถูกทำลายและป้องกันการแท้ง copper แร่ธาตุทองแดงนะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยให้ร่างกายผลิตเอนไซม์และฮอร์โมนอย่างเป็นปกติค่ะ โดยสร้างฮอร์โมนที่ควบคุมการทำงานของระบบสืบพันธุ์และกระตุ้นให้ร่างกายใช้ธาตุเหล็กเพื่อสร้างฮีโมโกลบิน โครเมียมค่ะ เป็นตัวรักษาระดับอินซูลินในร่างกายนะคะ แล้วก็ช่วยลดฮอร์โมนเพศชายค่ะ เยียวยาภาวะ PCOS เบต้าแคโรทีนค่ะ ตัวนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดภาวะการแท้งค่ะ แร่ธาตุไอโอดีนนะคะ ซึ่งอยู่ในสาหร่ายเคลนะคะ ตัวนี้เป็นแร่ธาตุที่สำคัญมากๆ ที่แม่ๆควรได้รับล่วงหน้าอย่างน้อย 3 เดือน เช่นเดียวกับโฟลิกค่ะ เพราะตัวนี้ค่ะเป็นตัวควบคุมการทำงานของเซลล์ทุกชนิด โดยเฉพาะเซลล์สืบพันธุ์นะคะ ให้เซลล์สืบพันธุ์มีการเจริญเติบโตอย่างมีคุณภาพ โดยเฉพาะในช่วงที่เป็นทารกในครรภ์จะช่วยพัฒนาเซลล์สมองเนื้อเยื่อเกี่ยวพันและกระดูกค่ะ ช่วยให้ตัวอ่อนเจริญเติบโตอย่างเป็นปกติโอเคค่ะ พูดง่ายๆค่ะว่าใน 1 ซองนะคะ มี 4 เม็ดรวมทั้งหมด 25 ชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโฟลิก มัลติวิตามินแร่ธาตุ โคเอนไซม์ Q10 Fish Oil หรือ Rice Germ Oil นะคะ รวมทั้งสิ้น 25 ชนิดค่ะ ต่อไปค่ะแม่ๆ Verginaree คืออะไรนะคะ ภาษาไทยค่ะ Virginaree นะคะ ภาษาอังกฤษ Verginaree นะคะ คือยาบำรุงภายในสตรีที่มีสารสกัดนะคะ ระดับโลกค่ะ ตัวนี้มุ่งเน้นไปที่ระบบภายในเป็นหลักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบฮอร์โมน ระบบผิวพรรณหรือระบบภายในอันได้แก่มดลูกและก็รังไข่ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ทาน Verginaree นะคะก็คือ Back to 20 ค่ะ คืนความสาวทั้งระบบนะคะ ทั้งระบบฮอร์โมน ระบบสมดุลภายในนะคะ แล้วก็ระบบผิวพรรณในเรื่องของความสวยงามเปล่งปลั่งอีกด้วยค่ะ ลองมาแกะกล่อง Verginaree นะคะ ลักษณะก็จะเป็นกล่องสีชมพูอมส้มแบบนี้นะคะ มีลักษณะเป็นดอกไม้พลิ้วๆแสดงถึงความสมบูรณ์ของผู้หญิงที่มีความเปล่งปลั่งนะคะ นี่ครูก้อยแกะให้ดูนะคะ ลักษณะจะเป็นขวดนะคะแม่ๆ เป็นขวดสีชา ถูกยึดเอาไว้นะคะแบบนี้ นะคะ เป็นกล่องสีชาแบบนี้นะคะ คุณแม่เปิดอย่างนี้นะคะ มันก็จะมีเจ้าตัวฟองน้ำอัดอยู่นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีทั้งหมด 30 เม็ดนะคะ เม็ดจะเป็นสีชมพูนะคะ แต่เม็ดชมพูของ Verginaree เนี่ยนะคะ จะมีขนาดใหญ่กว่าเม็ดชมพูที่เป็นมัลติวิตามินของ OvaAll นะคะ พอเปิดออกมานี่จะหอมมากนะคะ เพราะมันเป็นสมุนไพรและเป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาติ 100% ค่ะ วิธีการรับประทานนะคะ ให้รับประทานวันละ 1 เม็ดก่อนนอน ตัวนี้ครูก้อยให้ทานก่อนนอนนะคะ ส่วน OvaAll ทานพร้อมมื้ออาหารมื้อใดก็ได้ บางคนบอกว่าครูก้อย ถ้าเราทานพร้อมกันเลยได้ไหมทาน OvaAll เสร็จนะคะ แล้วก็ทาน Verginaree ต่อ ตอบว่าได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่สาเหตุที่ครูก้อยแนะนำให้ทานตัว Verginaree ก่อนนอน เพราะมันมีสารเซโรนินนะคะ ที่มาจากสารสกัดลูกยอป่า หรืออุ้มลูกดูหนัง ซึ่งจะเป็นตัวทำให้ลดความเครียดและนอนหลับได้ลึกขึ้น หากเราทานก่อนนอนตื่นมาตอนเช้าเราจะรู้สึกสดชื่น เพราะเมื่อคืนเราหลับสนิทนั่นเองค่ะ ตัวนี้ค่ะครูก้อยบอกเลยมาซูมหลังกล่องของ Verginaree นะคะ มันเป็นสารสกัดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูก้อยขึ้นให้ดูนะคะ ว่าหลังกล่อง Verginaree เนี่ยมันมีสารสกัดอะไรบ้าง ต้องบอกเลยค่ะว่ามีสารสกัดทั้งหมด 14 สารสกัดระดับโลกอัปเดตใหม่ล่าสุด เป็นสารสกัดที่ช่วยบำรุงระบบภายในของผู้หญิงเป็นการคืนความสาวทั้งระบบจริงๆ 14 สารสกัดนะคะ มี 13 สารสกัดครูก้อยนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ 1 สารสกัดเป็นสารสกัดในประเทศไทยก็คือลูกยอป่า สารสกัดเด่นๆที่ครูก้อยอยากจะอธิบายในเรื่องของ Verginaree ที่มีส่วนในการบำรุงภายในนะคะ นั่นก็คือโซเจน โซเจนนะคะ เป็นสารสกัดไอโซฟลาโวนเข้มข้นมาจากถั่วเหลืองตัวนี้สิทธิบัตรจากสเปนนะคะ ไม่ได้ใส่ทั่วไปนะคะ เราใช้เกรดสิทธิบัตรจากสเปน ซึ่งมีการการันตีความปลอดภัยโดย EFSA นะคะว่าทำการทดลองให้ผู้หญิงทานโซเจนเข้มข้นนี้นะคะ ในปริมาณ 35-150 มิลลิกรัมต่อวัน ไม่พบความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดมะเร็งเต้านมค่ะ สารสกัดเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือ Natrogy นะคะ ทางยุโรปจะเรียกว่า Estrogy ค่ะ Natrogy ค่ะ เป็นสารสกัดชนิดพิเศษนะคะ ที่จดสิทธิบัตรหนึ่งเดียวในประเทศเกาหลีและได้รับความนิยมยาวนานนะคะ มากว่า 400 ปีตัวนี้การันตีด้วยรางวัลระดับโลก 10 รางวัล ตัวนี้ค่ะเป็นตัวเสริมฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะชะลอรังไข่เสื่อมเพิ่มมูกตกไข่นะคะป้องกันภาวะวัยทองก่อนกำหนดนะคะก็มีคุณสมบัติเนี่ยเสริมกันกับโซเจนสารสกัดตัวแรกที่ครูก้อยได้พูดไปแล้วนะคะซึ่งตัวนี้มีความปลอดภัยนะคะมีการวิจัยรองรับเรียบร้อยเลยค่ะเป็นการสกัดจากตังกุย3สายพันธุ์ในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะคะนำเข้ามาจากประเทศเกาหลีค่ะ สารสกัดเด่นตัวที่3นะคะคือสารสกัดที่มาจากประเทศไทยของเราค่ะนั่นก็คือลูกยอป่าหรือเรียกว่าอุ้มลูกดูหนังค่ะตัวนี้เป็นสารสกัดนะคะที่ช่วยบำรุงมดลูกกระชับมดลูกคนที่มีปัญหาติดง่ายแต่แท้งง่ายหลุดง่ายเพราะว่ามดลูกหย่อนมดลูกไม่กระชับนะคะก็ต้องทานตัวที่ชื่อว่าอุ้มลูกดูหนังค่ะแถมนะคะยังเป็นตัวช่วยขับประจำเดือนเก่านะคะหรือว่าขับน้ำคาวปลาค่ะและยังเป็นตัวช่วยลดภาวะคนที่ประจำเดือนมาไม่ปกติอีกด้วยนะคะ สารสกัดเด่นอีกตัวนะคะตัวที่4ไม่พูดไม่ได้นะคะนั่นก็คือนิปิคอลลาเจนค่ะนิปิคอลลาเจนนะคะเป็นตัวบำรุงผิวพรรณของผู้หญิงนะคะคนบำรุงเตรียมตั้งครรภ์ก็ทานได้นะคะคอลลาเจนนะคะแต่ต้องเป็นคอลลาเจนที่ปลอดภัยตัวนี้ครูก้อยไม่ได้ใส่คอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกเหมือนกับคอลลาเจนที่คุณแม่อาจจะเคยรับประทานนะคะมันคือนิปิคอลลาเจนค่ะเป็นคอลลาเจนชนิดใหม่ล่าสุดนะคะที่เป็นนวัตกรรมของประเทศญี่ปุ่นนะคะสกัดมาจากคอลลาเจนจากปลานิลซึ่งคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะอาจจะสะสมโลหะหนักที่อยู่ใต้ท้องทะเลเพราะฉะนั้นนิปิคอลลาเจนสกัดมาจากปลานิลจึงมีความปลอดภัยกว่านะคะซ้ำนะคะมีงานวิจัยชัดเจนค่ะบอกว่าคอลลาเจนจากปลานิลนะคะมีโครงสร้างคล้ายกับคอลลาเจนในมนุษย์มากกว่าคอลลาเจนชนิดอื่นๆจึงให้ผลในการดูดซึมและมีประสิทธิภาพที่สูงกว่าไม่จำเป็นต้องทานในปริมาณที่มากค่ะ ตัวนี้ค่ะถ้าเราทานไปบางคน 14 วันบางคน 30 วันเริ่มเห็นผลในเรื่องของผิวที่อุ้มน้ำฉ่ำน้ำนะคะคนที่ผิวแห้งนะคะก็จะกลับมามีผิวที่ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นมีน้ำอยู่ใต้ผิวเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ สารสกัดตัวที่ 5 ค่ะบอกเลยค่ะเป็นสารสกัดช็อกโลกนะคะตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเลยค่ะสารสกัด SOD นะคะซึ่งสกัดมาจากเมลอนฝรั่งเศสค่ะครูก้อยนำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ SOD สารสกัดจากเมลอนฝรั่งเศสจัดเป็น super antioxidant ค่ะจัดเป็นสารสกัดที่ให้ค่าต้านอนุมูลอิสระระดับแรงความหมายคือเมื่อมันต้านอนุมูลอิสระเรียบร้อยแล้วมันจะกลับนำมารีไซเคิลที่ตับแล้วกลับนำมาต้านอนุมูลอิสระได้ซ้ำอีกมันคือสุดยอดของสารต้านอนุมูลอิสระนะคะซึ่งถ้าเรามีสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายเซลล์ไข่ของเราก็จะไม่ถูกทำลายหรือถูกทำลายได้น้อยกว่าคนที่ไม่มีสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะ นอกจากเซลล์ไข่นะคะจะไม่เหี่ยวจะไม่ฝ่อได้ง่ายแล้วนะคะคนที่ทาน SOD นะคะผิวพรรณก็จะขาวใสลดฝ้ากระจุดด่างดำด้วยค่ะเพราะว่าบอกแล้วว่ามันคือสารต้านอนุมูลอิสระชนิดแรงค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีส่วนประกอบหลักต่างๆนะคะรวมแล้ว 14 ชนิดค่ะได้แก่ทับทิมนะคะกลูตาไทโอนพวกนี้ทำให้ผิวพรรณขาวใสนะคะคุณแม่สามารถทานได้อย่างปลอดภัย Alpha Lipoic Acid นะคะตัวนี้นะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทำงานร่วมกันกับวิตามินซีค่ะเรามีวิตามินซีด้วยนะคะซึ่งจะเป็นตัวช่วยทำให้ผิวพรรณขาวใสและก็ลดภาวะแก่ก่อนวัยให้ผิวพรรณยืดหยุ่นและป้องกันภาวะเสียหายจากการโดนแสงแดดทำลายนะคะสารสกัดจากโสมค่ะตัวนี้เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะคะผู้หญิงที่วางแผนตั้งครรภ์ระบบไหลเวียนเลือดต้องดีค่ะโคเอนไซม์ Q10 ตัวนี้มีเพิ่มอีก30มิลลิกรัมนะคะเป็นตัวช่วยเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์ไข่และยังทำให้ผิวพรรณเราเต่งตึงอีกด้วยสารสกัดจากเมล็ดองุ่นค่ะตัวนี้ต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีถึง20เท่านะคะแล้วก็มากกว่าวิตามิน E ถึง50เท่าค่ะเปลือกสนค่ะตัวนี้เป็นการกระตุ้นการสร้างผิวใหม่ให้ผิวกระจ่างใสนะคะแล้วก็ลดฝ้ากระจุดด่างดำสารสกัดจากชาเขียวนะคะตัวนี้เป็นตัวที่กระตุ้นการเผาผลาญเร่งการเผาผลาญนะคะทำให้ลดการสะสมของไขมันบริเวณต่างๆซึ่งผู้หญิงกังวลค่ะเพราะฉะนั้นจะต้องอธิบายว่า Verginaree นะคะถูกผลิตออกมาเพื่อระบบภายในของผู้หญิงอย่างแท้จริงค่ะในเรื่องของฮอร์โมนนะคะมันเป็นตัวเสริมฮอร์โมนเอสโตรเจนอย่างปลอดภัยเพราะมันใช้เป็นไฟโตเอสโตรเจนนะคะที่มาจากไอโซฟลาโวนที่สกัดมาจากถั่วเหลืองธรรมชาติไม่ใช่เอสโตรเจนสังเคราะห์เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่มีบุตรยากบางทีไม่รู้ค่ะว่ามาจากการที่เรานั้นขาดเอสโตรเจนหรือเอสโตรเจนลดต่ำลงแน่นอนค่ะในชีวิตของผู้หญิงทุกคนนะคะจะต้องมีวันที่จะถึงวัยทองค่ะผู้หญิงทุกคนต้องมีวันที่เป็นวัยทองคือวันที่ไม่มีประจำเดือนแล้วนั่นหมายความว่าเราไม่มีฮอร์โมนเพศหญิงแล้วหรือไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วแต่เราไม่ควรจะเข้าวัยทองก่อนอายุ 45 ปีวัยทองของผู้หญิงไทยนะคะควรจะอยู่ที่ 47-50 ปีแต่หลายคนเข้าวัยทองก่อนกำหนดคือมีสภาวะรังไข่เสื่อมก่อนวัยจึงเป็นสาเหตุให้เราแก่เร็วและก็เป็นสาเหตุให้เรามีบุตรยากเมื่อรังไข่เสื่อมรังไข่ก็ไม่ผลิตไข่เวลากระตุ้นไข่ก็กระตุ้นไข่ไม่ขึ้นเวลาเก็บไข่ก็ได้ไข่น้อยทีละ 1-2 ฟองอันนี้เหตุผลคือเอสโตรเจนต่ำตัวนี้เป็นตัวเสริมเอสโตรเจนนะคะเพิ่มมูกตกไข่บางคนไม่มีมูกตกไข่บางคนไม่มีน้ำหล่อลื่นบริเวณช่องคลอดบางคนไม่มีอารมณ์ในการทำการบ้านพวกนี้คือสาเหตุมาจากการที่ไม่มีเอสโตรเจนหรือเข้าสู่ภาวะเอสโตรเจนต่ำก่อนวัยอันควรซึ่งมันมีความแตกต่างนะคะกับเจ้าตัว OvaAll เนี่ยจะไม่ได้มีส่วนผสมที่กระตุ้นการสร้างเอสโตรเจนนะคะจะเป็นมัลติวิตามินล้วนๆในการบำรุงไข่ส่วนตัวนี้เป็นตัวเสริมเอสโตรเจนนะคะทำให้เรากลับมาคืนความสาวทั้งระบบนะคะที่สำคัญนะคะผลพลอยได้คือความสวยด้วยนะคะความเปล่งปลั่งและก็ดูอ่อนวัยค่ะนี่ค่ะวิธีรับประทานก่อนนอนนะคะวันละ1เม็ดนะคะแบบนี้เลย เรียบร้อยนะคะ คราวนี้เรามาดูข้อห้ามกันบ้างนะคะ ว่าอะไรทานได้ตอนไหนอะไรต้องงดตอนไหนนะคะ มาดูที่ตัว OvaAll นะคะ ตัว OvaAll บำรุงไข่ช่วงบำรุงไข่ 3 เดือนก่อนที่จะไปกระตุ้นไข่ทาน OvaAll ได้เลยนะ ช่วงฉีดยากระตุ้นไข่ก็ไม่ต้องงดค่ะ ยังคงต้องทานนะคะ เก็บไข่ไปแล้วใส่ตัวอ่อน เตรียมตัวใส่ตัวอ่อนก็ต้องทาน ใส่ตัวอ่อนไปแล้วก็ทาน ตั้งครรภ์แล้วทานจนกระทั่งไปฝากครรภ์แล้วคุณหมอให้วิตามินของคุณหมอมา คุณแม่จึงค่อยถอย OvaAll เคลียร์นะคะ ส่วน Verginaree นะคะ ยาไข่สาวหรือยาบำรุงภายในสตรี ตัวนี้บำรุงก่อนตั้งครรภ์ทานได้เลยวันละเม็ดวันละเม็ด เมื่อทราบว่าตั้งครรภ์ test เจอ 2 ขีด หยุด Verginaree แสดงว่า Verginaree ตั้งครรภ์ไม่ทาน ให้นมบุตรไม่ทาน คุณแม่เลิกนมน้องแล้ว คุณแม่ค่อยทานเพื่อกระชับมดลูกนะคะ ขับน้ำคาวปลาคืนความสาว กลับมาเป็นสาวอีกครั้งนะคะ กลับมามีความสุขกับสามีอีกครั้งอ่ะ ค่อยทานหลังจากที่ให้นมบุตรเสร็จ Verginaree ทานได้ทุกคนนะคะ ตั้งแต่อายุ 18 ปีเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ ก็เริ่มทานได้เลยยาวไปจนกระทั่งผู้หญิงอายุ 50-55 ที่เริ่มมีภาวะวัยทอง คือไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วก็ทานเพื่อลดภาวะซึมเศร้า บางคนเป็นซึมเศร้านะคะ หรือว่าบางคนกระดูกพรุนอันเนื่องมาจากฮอร์โมนเอสโตรเจนไม่มี หรือบางคนมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง มีอารมณ์แปรปรวน ผมร่วงได้ง่าย ผิวพรรณเหี่ยวแห้งนะคะ หรือว่าบางคนก็ช่องคลอดแห้งตกขาว พวกนี้นะคะสามารถทานได้เลย ส่วน OvaAll นะคะ เราก็จะทานในช่วงที่เราก่อนตั้งครรภ์เตรียมตัวตั้งครรภ์เพราะมันเป็นวิตามินที่มีความเข้มข้นสำหรับคนเตรียมพร้อมตั้งครรภ์ค่ะ เอาละค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเคลียร์นะคะว่า OvaAll ทานตอนไหน Verginaree ทานตอนไหน ทาน OvaAll แล้วยังต้องทาน Verginaree อีกไหม ทานร่วมกันได้ไหม ครูก้อยเคลียร์ให้เรียบร้อยในคลิปนะคะ แม่ๆอย่าลืมนะคะว่าเตรียมตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ การบำรุงดีนะคะ ก่อนเข้ากระบวนการทางการแพทย์เป็นการเพิ่มโอกาสสำเร็จค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมตัวช่วยดีๆนะคะ อย่างวิตามินบำรุงไข่ OvaAll นะคะ และก็วิตามินบำรุงภายในสตรีอย่าง Verginaree ค่ะ ทานต่อเนื่องคู่กันได้เลยนะคะ มีปัญหาอะไรอยากจะปรึกษาครูก้อยนะคะ คุณแม่สามารถทักมาปรึกษาได้ที่ Line @babyandmom.co.th ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ